นะครับแต่แน่นอน AOT ถูกคาดหมายอยู่แล้วว่าปีนี้นะครับผลประกอบการน่าจะยังคงขาดทุนอยู่นะครับแต่ว่ามุมมองเรามีมุมมองที่เป็นบวกมากขึ้น
แต่ภาพใหญ่ๆในเมื่อยังเป็นเทรนขาขึ้นก็ถ้าย่อลงมาได้สักเส้นสีแดงนะเส้นสีแดงก็คือ34วันภาพยังไม่ได้เสียศูนย์ใช้65เป็นแนวหนีแล้วกันไม่หลุดยังถือลุ้นต่อนะครับ
ครับ ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่2ของวันนี้ครับคุณเอกครับ
ครับมาในธีมเปิดเมืองนะครับก็ไม่เซอร์ไพรส์นะครับเป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบและชอบมานานแล้วด้วยนะครับก็คือตัวของ AOT นะครับก็จริงๆแล้วอย่างที่ผมทิ้งท้ายไว้ในข่าวที่แล้วนะครับ เล่นหุ้นในธีมเปิดเมืองเนี่ยนะครับอาจจะต้องดูเรื่องของผลประกอบการเป็นหลักด้วยนะครับแต่แน่นอน AOT ถูกคาดหมายอยู่แล้วว่าปีนี้นะครับผลประกอบการน่าจะยังคงขาดทุนอยู่นะครับแต่ว่ามุมมองเรามีมุมมองที่เป็นบวกมากขึ้น นะครับคาดการณ์ในตัวเลขของผลประกอบการในไตรมาส2ก็ยังขาดทุนนะคาดไตรมาส2เขาคือไตรมาส1ตามปีปฏิทินนะครับช่วงมกราถึงมีนาคมนะครับก็ยังคาดการขาดทุน
อืม
3,000 ล้านนะครับแต่เป็นการขาดทุนลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาส2ปีที่แล้วที่ 3,700 ล้านแล้วก็ขาดทุนลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาส1ที่ผ่านมาที่
อืม
3,500 ล้านนะครับตัวเลข 3,000 ล้านเนี่ยนะครับถ้าเป็นไปตามคาดเนี่ยนะครับในช่วง9เดือนในช่วง6เดือนแรกเนี่ยนะครับ ผลประกอบการเนี่ยจะรวมมีผลขาดทุนสุทธิ 6,500 ล้านนะครับจำตัวเลขนี้ก่อนนะครับ 6,500 ล้านเป็นการขาดทุนที่ลดลงจาก 7,200 ล้านเมื่อเทียบกับ6เดือนแรกของปีที่แล้ว นะครับประมาณการทั้งปีเนี่ยเรามีการปรับขึ้นนะครับใช้คำว่าปรับขึ้นนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเราคาดการณ์ว่าผลประกอบการในปีนี้จะขาดทุน 11,000 ล้าน แต่เราปรับขึ้นมาหน่อยนึงก็คือยังขาดทุนอยู่นะครับแต่ขาดทุนแค่ 9,600 ล้านนั่นหมายความว่า6เดือนแรกเขาขาดทุนแค่ 6,500 เขาขาดทุนอยู่
ครับ
6,500 นะครับแต่ทั้งปีเนี่ยขาดทุนแค่ 9,600 เพราะฉะนั้นแนวโน้มของครึ่งหลังเนี่ยผลประกอบการจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเร็วมากลุ้นๆนะครับว่าไตรมาส
อืม
4เนี่ยน่าจะเห็นผลประกอบการเนี่ยน่าจะกลับมายืนในแดนบวกได้ครั้งแรกนะในรอบ 2-3 ปีเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะเป็นไปอย่างนั้นหรือเปล่านะครับเรามีการปรับในส่วนของสมมติฐานจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา
ครับ
เพิ่มขึ้นนะครับเป็น8ล้านคนในปีนี้นะครับแล้วก็ส่วนในประเทศเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก30ล้านคนนะครับนักท่องเที่ยวในประเทศ30ล้านคนที่รวมผมอยู่ด้วยนะครับอันนี้ผมบอกให้เลย <laughs> ซึ่งอันเนี้ยนะครับก็ผมว่ามันก็ได้รับอานิสงส์ปัจจัยบวกมาหลายๆเรื่องนะครับ1 โอไมครอนไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มนะครับแต่ว่า
ครับ
ความรุนแรงไม่มากนะครับจำนวน
อืม
ผู้เสียชีวิตก็ไม่มากตัวเลขหลังสงกรานต์ก็ไม่น่ากลัวด้วยนะครับประกอบกับมาตรการของภาครัฐนะครับในตั้งแต่วันที่1เมษายนที่เราอย่างที่เราทราบกันก็คือเขา ยกเลิกในส่วนของ RT-PCR ล่วงหน้า 72 ชั่วโมงแล้วนะครับทั้งระบบ Test and Go แล้วก็ Sandbox นะครับซึ่งแล้วก็ล่าสุดนะครับในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีการอนุมัตินะครับในการยกเลิก RT-PCR เหลือแค่ ATK อย่างเดียวนะครับก็จะเริ่ม 1 พฤษภาคมนี้ ตรงนี้แหละจะเป็นตัว drive ที่ทำให้เราเชื่อว่านักท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะดีกว่าประมาณการที่เราเคยคาดการเอาไว้ก็เลยปรับในส่วนของสมมติฐานจำนวนนักท่องเที่ยวเราเพิ่มขึ้นนะครับแต่ตรงทั้งหมดเนี่ยก็เป็นปัจจัยบวก
อืม
แล้วก็เป็นปัจจัยที่เรามองว่าน่าสนใจนะครับถ้าตัวจะฟื้นแล้วฟื้นได้เร็วเนี่ยผมว่า AOT นี่แหละนะครับปัจจัยลบเขาค่อนข้างที่จะน้อยปัจจัยที่จำกัดค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับสนามบินเมื่อเทียบกับสายการบินนะ สนามบินกับสายการบินสนามบินเนี่ย safe กว่าสายการบินเนี่ยอย่าลืมว่าต่อให้ราคาน้ำมันดิบวันนี้ลงมาเนี่ยนะครับแต่ jet fuel ไม่ลงนะ jet fuel ยังสูงอยู่เลยนะครับเพราะนั้นเขาเองก็มีข้อจำกัดเหมือนกันต่อให้จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นรายได้จะเติบโตเพิ่มขึ้นแต่ต้นทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นเร็วกว่าเพราะนั้นสนามบินยังดู
อืม ครับ
safe กว่าสายการบิน เราก็เลยเลือกตัว
ครับ
AOT มาให้ราคาเป้าหมายในเชิงปัจจัยพื้นฐานเอาไว้ที่ 79 บาทครับ
ครับแนะนำซื้อ AOT ในฐานะหุ้นเด่นตัวที่2ให้เป้าพื้นฐานปลายปีไว้ที่79บาทนะครับ AOT หุ้นพิมพ์นิยมถามว่าพิมพ์นิยมด้านไหนอ้าวเตรียมจะเปิดประเทศอยู่แล้ว
อา ครับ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 
นะเตรียมจะเปิดประเทศเต็มรูปแบบอยู่แล้ว
ครับ
Test and Go ก็ยกเลิกแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับ ใช่ๆๆ
AOT ต้องมา
ครับ
ทางสัญญาณทางเทคนิคมาไหมเพราะผมเคยมีทักช่วงแรกว่าเนี่ยมันเป็นหุ้นโซนบนหรือเปล่าแล้วการจะเปิดประเทศรับข่าวตั้งนานแล้วนะมันอาจจะรวมอยู่ในราคาหุ้น
อา ครับ
AOT แล้วก็ได้ในมุมเทคนิคเนี่ยยังเป็นขาขึ้นและมีโอกาสขึ้นต่อไหมสำหรับ
ครับ
AOT ครับ
โอเคก็เอา Trend ก่อน Trend ยังเป็นขาขึ้นนะครับก็ยังเห็นเส้นเขียวเส้นส้มเส้นแดงยังยกขึ้นมาอยู่ แต่โซนแนวต้านก็ตรงนี้มีแนวต้านถูกไหมครับคำว่ามีแนวต้านก็คือมองทางด้านซ้ายเนี่ย High เดิมอยู่สัก69บาทนี่มันขึ้นมาสัก68ก็เริ่มขึ้นไม่ค่อยไหวคำว่าขึ้นไม่ค่อยไหวก็แสดงว่า
อืม ครับ ตึงๆตึงๆ
แถว69บาทนี่คนก็ยังไม่ค่อยชอบนะคือลังเลลังเลกันอยู่แต่ภาพใหญ่ๆในเมื่อยังเป็น Trend ขาขึ้นก็ถ้าย่อลงมาได้สักเส้นสีแดงนะเส้นสีแดงก็คือ34วัน65ได้ไหมถ้าลงมาสัก65เล่นตรง69บาทอันนี้พอมีกรอบสำหรับคนเล่นรอบได้อยู่ก็มีอยู่ยังถือ Let Profit Run ได้นะครับก็ยังมองว่ายังเป็น Trend ขาขึ้นคล้ายๆกับหุ้นหลายตัวที่บอกอยู่นะที่มันเคยขึ้นมาก่อนหน้านี้อยู่ที่คุยกันตอนต้นนะครับแต่ภาพของAOT ก่อนแล้วกันก็ขึ้นมาใกล้ๆ High เดิมแล้วแต่ MACD ดูมันเริ่มเตือนนะมี Divergence เล็กๆให้เห็นก็
อืม ครับ
อาจจะมีการย่อลงมาและสัญญาณในตอนนี้มีอยู่จะถือ Let Profit Run เชื่อธีมเปิดประเทศก็ว่าไปก็อย่าให้ต่ำกว่าเส้นสีแดงสัก65บาทลงมาแล้วกันถ้ายังไม่หลุด
ครับ
ก็ถือลุ้นแล้วกันถ้ามันขึ้นไปแล้วท้ายสุดเบรก69บาทได้ก็อาจจะมีสัญญาณที่เรียกว่าทำ New High ขึ้นไปใหม่ สัญญาณของเรื่องของนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอาจจะมีการเข้ามานั่งคุยในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นข่าวบวก
อืม
AOT ก็อาจจะมีการ run trend ขึ้นไปชุดใหญ่ๆได้อยู่นะครับงั้นสัญญาณในตอนนี้ก็ภาพยังไม่ได้เสียศูนย์ใช้65เป็นแนวหนีแล้วกันไม่หลุดยังถือลุ้นต่อนะครับเบรก69
ครับ ครับ
บาทได้ส่งกรอบด้านบนขยับขึ้นไปจะได้สัก 70.5 ถึง 71 บาทก็คือลาก High to High ก็น่าจะอยู่สักประมาณ70กว่าบาทแถวนั้นได้อยู่ครับผม
ครับคุณเปรมสุขครับมีอยู่จุดหนึ่งปรากฏว่า volume ดูเหมือนบางลงอะครับ
ครับ ครับ
AOT อะครับ
ครับ ครับ
คุณเปรมสุข
ก็เวลาที่ขึ้นมาเวลาที่เราเห็นภาพของราคาขึ้นมาใกล้ๆ High เดิมแล้ว Volume น้อยลง
คนไม่กล้าไล่
ใช่ถูก <chuckles> คุณยุทธนาพูดตรงเลยครับมีอยู่2อย่างคือถ้า Volume มันเยอะแล้วมันถอยแปลว่าคนขาย ถ้ามันเบรกแล้วมี Volume เยอะแสดงว่ามันมีคนซื้อเยอะขึ้นแล้วถ้าดูตอนนี้ก็คือเขารอดูกันว่าถ้าย่อลงมาเราค่อยรับถ้าเป็นภาพนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าชนแนวต้านแต่คนยังไม่ได้ขายกันเยอะนะครับก็คือราคาไม่ได้ทำแท่งแดงแล้วมี
เออ ครับ
Volume อย่างนั้นเป็นสัญญาณดูน่ากลัวหรือถ้ามันจะผ่านแถวนี้
อืม
Volume น่าจะเยอะก็มีโอกาสที่จะเบรก69ถ้ายัง น่าจะเป็นการ collect หาฐานใหม่อยู่ก็เลยประเมินภาพกว้างๆว่าอาจจะถอยมาสักเส้นสีแดงไหมสัก65 66 บาทที่เป็นเส้นสีแดงแถวนั้นนะครับหลุด65ถึงจะเริ่มดูไม่สวยถ้ายังไม่หลุดก็จะมีโอกาสพักและเดินหน้าขึ้นมาใหม่ใช่ครับก็ชนแนวต้าน volume น้อยก็เลยเรียกว่าภาพสั้นยังไม่น่าผ่านนะอาจจะมีการถอยลงมาก่อนมากกว่าครับผม
ครับประมาณนี้นะครับ นี่คือโปรซัมเมอร์เดือนเมษายนต่อที่1ต่อที่2และต่อที่3นะครับใครแฟนอาจารย์แชมป์ใช้โปรนี้ได้ครับนะ002บวก004แถม006แล้วก็ใคร อยากจะได้แบบไฮบริดครับพื้นฐานบวกกับกลยุทธ์การลงทุนสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็ VI ในยุค disruption สไตล์อาจารย์นิ้วโป้งก็แพ็กเกจนี้นะครับสนใจช่องทางเดิมช่องทางเดียว LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับ MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ